สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกัน เก้าถึงสิบ พฤษภาคมนี้ใครได้เงินบ้างวันที่ เก้า พฤษภาคมทีมข่าว Daily Life Express ได้รับรายงานว่ามาตรการรับเงินช่วยเหลือสถานการณ์โควิด สิบเก้า เราไม่ทิ้งกันที่เปิดให้ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันกระทรวงการคลังได้ออกมาเผยข้อมูลความคืบหน้าของการดำเนินการจ่ายเงินเราไม่ทิ้งกันนั้นมีผู้ผ่านเกณฑ์แล้วกว่า สิบสามจุดสี่ ล้านรายความเคลื่อนไหวล่าสุดกระทรวงการคลังระบุว่าระบบยังคงทำการจ่ายเงินอย่างต่อเนื่องโดยมีเป้าหมายในสัปดาห์นี้จะสามารถจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ได้รับสิทธิ์ที่ผ่านการตรวจสอบสถานะลงทะเบียนทั้งหมดราว สองจุดสี่ ล้านรายซึ่งดำเนินการจ่ายเงินมาตั้งแต่วันศุกร์ทำให้ตอนนี้มีผู้ได้รับเงินแล้วอย่างน้อย สิบเอ็ด ล้านรายจากผู้ผ่านเกณฑ์ได้รับสิทธิ์ ห้าพัน บาทจำนวน สิบสามจุดสี่ ล้านคนนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังยืนยันว่ามาตรการเราไม่ทิ้งกันกระทรวงการคลังได้จ่ายเงินเยียวยาไปแล้วจำนวน สิบเอ็ด ล้านคนและจะจ่ายให้ครบ สิบสามจุดสี่ ล้านคนภายในสัปดาห์หน้านั่นหมายความว่าในสัปดาห์นี้นั้นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ลงทะเบียนอีก สองจุดสี่ ล้านรายจะได้รับเงินช่วยเหลือครบทุกคนสำหรับรายละเอียดความคืบหน้าล่าสุดของการลงทะเบียนรับเงินช่วยเหลือของผู้ผ่านการตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกันจากกระทรวงการคลังเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม หกสาม พบว่าหลังจากการตรวจสอบสิทธิ์ของผู้ลงทะเบียน ยี่สิบแปดจุดแปด ล้านรายจำแนกออกเป็นผู้ที่ลงทะเบียนซ้ำซ้อน สี่จุดแปด ล้านรายและไม่ผ่านเกณฑ์รับสิทธิ์อีก หนึ่งจุดเจ็ด ล้านรายเหลือผู้เข้าข่ายผ่านเกณฑ์ตรวจสอบสถานะเงินเยียวยา ยี่สิบสองจุดสาม ล้านรายโดยผู้ที่ผ่านการคัดกรองเข้าข่ายเกณฑ์ตรวจสอบสิทธิ์เราไม่ทิ้งกันทั้ง ยี่สิบสองจุดสาม ล้านรายนั้นมีผู้ผ่านเกณฑ์ตรวจสอบสถานะรับเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาท สิบสามจุดสี่ ล้านรายประกอบไปด้วยกลุ่มที่ผ่านเกณฑ์ได้รับสิทธิ์ สี่จุดสี่ ล้านรายกลุ่มที่สำรวจข้อมูลเพิ่มเติม ห้าจุดหนึ่ง ล้านรายกลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์และมีการยื่นทบทวนสิทธิ์ สามจุดแปด ล้านรายส่วนการโอนเงินนั้นระบบจะเริ่มจ่ายเงินเยียวยาจากเราไม่ทิ้งกันอีกครั้งในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม เนื่องจากวันที่ เก้า ถึง สิบ พฤษภาคม ตรงกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นายธนกรวังบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังระบุว่ากรมประชาชนที่มาร้องทุกข์ที่กรมประชาสัมพันธ์นั้นส่วนหนึ่งเป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้องเท่ากับว่าลงทะเบียนไม่ผ่านไม่อยู่ในข่ายได้รับเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาทในโครงการเราไม่ทิ้งกันโดยประชาชนในกลุ่มนี้มีราว หนึ่งจุดเจ็ด ล้านรายการทำงานหลังจากนี้ทางเจ้าหน้าที่จะแบ่งแยกปัญหาและส่งมอบให้กระทรวงต่างๆที่มีการช่วยเหลือประชาชนอยู่ในขณะนี้ต่อไป เช่น กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้หารือเรียบร้อยแล้วขณะเดียวกันเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ยังย้ำว่าผู้ที่ต้องการทบทวนสิทธิ์ขอให้รีบไปลงทะเบียนที่เราไม่ทิ้งกันก่อนที่ระบบจะปิดให้ยื่นทบทวนสิทธิ์ภายในวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤษภาคมนี้แต่หากใครที่ลงทะเบียนยื่นทบทวนสิทธิ์ไม่ทันสามารถเดินทางไปที่กรมประชาสัมพันธ์เพื่อยื่นเอกสารขอทบทวนสิทธิ์ได้ภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม โดยหลังจากได้รับข้อมูลเพิ่มเติมระบบจะเร่งทำการตรวจสอบและให้ความช่วยเหลือที่เหมาะสมต่อไปอย่างไรก็ตามการเปิดรับเรื่องร้องเรียนนั้นจะเปิดเฉพาะในวันและเวลาราชการเท่านั้นและจะดำเนินการตามมาตรการเฝ้าระวังการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า สำหรับผู้ที่ต้องการตรวจสอบสถานะรับเงินช่วยเหลือเราไม่ทิ้งกันสามารถเข้าไปตรวจสอบความคืบหน้าได้ที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ซึ่งแม้จะปิดเมนูลงทะเบียนไปแล้วแต่ก็ยังคงเปิดให้ดำเนินการในเมนูอื่นๆอยู่ตั้งแต่ตรวจสอบสถานะยกเลิกลงทะเบียนหรือยกเลิกการทบทวนสิทธิ์ยื่นทบทวนสิทธิ์สำหรับผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์หรือถูกยกเลิกการลงทะเบียนเท่านั้นเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินเฉพาะผู้ที่ได้รับสิทธิ์ที่ชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อนามสกุลที่ลงทะเบียนสละสิทธิ์และให้ข้อมูลเพิ่มเติมเฉพาะผู้มีสถานะนำส่งข้อมูลเพิ่มเติมเท่านั้นขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ขอบคุณค่ะ